สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel กับข้าวในครัวครับ วันนี้ผมมีวิธีการทำต้มยำทะเลน้ำใสใส่ใบกะเพรามาฝาก สูตรนี้หอมอร่อยเผ็ดร้อนใส่เห็ดฟางด้วยครับ เริ่มจากส่วนผสม ผมใช้กุ้งขาว 100 กรัม ผ่าหลังเอาเปลือกออกแล้วก็เอาเส้นดำออก ล้างทำความสะอาดเก็บไว้นะครับ ปลาหมึกนะครับ วันนี้ใช้หมึกกล้วย 150 กรัม หรือว่า 1 ตัวใหญ่ๆครับ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ครับ ข่า 20 กรัมครับ เป็นข่าหั่นชิ้นครับ ตะไคร้ซอยนะครับ 30 กรัมนะครับ ซอยแฉลบแฉลบแบบนี้ครับ ใบมะกรูดฉีก 3 ใบครับ หอมแดงนะครับ 2 หัวบุบพอแตกครับ พริกจินดา 15 กรัมครับ โขลกให้แหลกไว้แบบนี้ครับ เพิ่มความเผ็ดครับ เห็ดฟางใช้ 100 กรัมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากใช้เห็ดอย่างอื่นก็ได้ครับ ใบกะเพรา 15 กรัมครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เกลือป่น 2 ช้อนชาครับ น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะครับ ตรงนี้แนะนำให้คั้นจากน้ำมะนาวสดๆเลยนะครับ น้ำวันนี้ใช้น้ำสะอาด 700 มิลลิลิตรครับ พอเราตั้งน้ำจนเดือดนะครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่เครื่องสมุนไพรได้เลยครับ เริ่มจากข่าครับผม ตามด้วยตะไคร้ครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกครับ หอมแดงครับผม เราจะตั้งไฟสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ พอเริ่มเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอให้มีกลิ่นหอม เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมต่อไปครับ พอมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่เห็ดฟางลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะรอจนเห็ดฟางสุกครับ เมนูนี้เราใช้กุ้งกับปลาหมึกนะครับ เนื่องจากกุ้งกับปลาหมึกสุกง่ายนะครับ เราจึงใส่เห็ดลงไปต้มให้สุกก่อนครับ เพราะว่ากุ้งกับปลาหมึกเราจะได้ไม่หดและแข็งเกินไปครับ พอเห็ดสุกแล้วนะครับ ก็ใส่พริกลงไปได้เลยครับ หลังจากใส่พริกไปแล้วนะครับ ตั้งไฟจนเดือดพุ่งแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ รอจนเดือดพุ่งขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ ใช้ไฟแรงจัดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปครับ พอใส่ทั้งสองอย่างลงไปแล้วนะครับ เราจะตั้งไฟอีกสักครู่เดียวนะครับ แค่พอเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องต้มนานนะครับ พอเดือดมาแบบนี้นะครับ ให้เราทยอยช้อนฟองตรงนี้ออกนะครับ จะเป็นเศษพริกแล้วก็กลิ่นคาวของสัตว์ทั้งสองอย่างนะครับ ที่เราใส่ลงไปครับ ช้อนออกเท่าที่เราจะช้อนได้นะครับ พอช้อนออกนะครับ น้ำเดือดได้ที่นะครับ ทุกอย่างจะสุกแล้วนะครับ ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับ เรารอจนกะเพราโดนความร้อนสักครู่หนึ่งนะครับ พอกะเพราสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้สังเกตง่ายๆว่าทุกอย่างก็จะสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ กุ้งหมึกจะสุกพอดีนะครับ ไม่แข็งไม่หดเกินไปนะครับ เราจะปิดไฟเลยนะครับ ขั้นตอนนี้หลังจากนั้นเราจะปรุงรสชาติครับ เริ่มจากน้ำปลานะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ เกลือป่น 2 ช้อนชาครับ เราจะใช้ความเค็มหลักจากเกลือนะครับ แล้วก็น้ำมะนาวครับ 3 ช้อนโต๊ะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มยำทะเลน้ำใส ใส่ใบกะเพรา ส่วนผสมและอัตราส่วน ผมเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมลงคลิปครับ วันนี้ต้องขอบคุณมาก แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ